สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะเหมือนเดิมครับ เราก็อันนี้ มาดม มาชมครับ เหรียญเสด็จเตี่ยกรมชุมพรนะเนื้อทอครับนะ เนื้อทองครับมานี่ นี่ครับมานี่ นี่ไปใช้เองครับนี่ไปใช้เองครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่นะโอ้โหสวยมากสวยองค์แล้วกันเนาะพิจารณาดูนะฮะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะก็ มุมมองครับนะนี่มุมมองครับ นะนี่เป็นเนื้อทองครับ เนื้อทองคำก็ว่าได้ครับนะนี่ นี่ฮะ นะก็ดูเอาฮะนี่วันนี้เรามาแบ่งปันกันนะเล็กน้อยครับนะถือว่า แค่ไม่ได้แกะนะเป็น นี่ฮะ เรียกแบบนี้ไปเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับนะ ก็พิจารณาดูเอาครับนะก็ แบ่งปันกันใครจะดูแท้ก็ว่าใครจะดูไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับนะ ก็ไม่ได้ขายฮะอันนี้ก็ เอาไปใช้ครับมาเก็บไว้บูชาอะไรเตียหน้านี้ ก็แล้วแต่บุญวาสนาเราจะได้ครอบครองนานแท้ขนาดไหนนะฮะบางสิ่งบางอย่างมันก็ เป็นอะไรที่แบบ นะ มีความเชื่ออะไรอย่างนะพี่เนาะ เนี่ยโอ้โหนะ เนี่ยโอ้โหนะนี่ นี่เดี๋ยวแต่ นี่ครับโอเคนะครับ